สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ระบบคลังยาและเวชภัณฑ์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนุนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะต้องทำการลงชื่อเพื่อเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ ซึ่งระบบจะแบ่งผู้ใช้งานออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือนักวิชาการวิชาชีพ พยาบาลวิชาชีพ และพยาบาลนะคะ ในส่วนนี้เราจะทำการเข้าสู่ระบบโดยใช้ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพนะคะ คลิกเพื่อเข้าสู่ระบบนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นป๊อปอัพการแจ้งเตือนเมื่อมียาและเวชภัณฑ์ใกล้หมดอายุค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ก็จะพบกับหน้าจอการทำงานของตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีข้อมูลทั่วไปประกอบด้วยข้อมูลหน่วยนับ ข้อมูลประเภท ข้อมูลคำนำหน้า ข้อมูลผู้ป่วย ข้อมูลผู้ใช้งาน ในส่วนของยาก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลยา ข้อมูลการรับยา ข้อมูลการเบิกยา ข้อมูลการจ่ายยานะคะ ซึ่งเราจะทำการเบิกยากันก่อนนะคะ ในการเบิกยาจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ ยาในบัญชีและยานอกบัญชีค่ะ เราจะทำการเบิกยาในบัญชีกันนะคะ คลิกเลือกยาที่เราต้องการเบิกนะคะ กรอกจำนวนที่เราต้องการเบิกค่ะ ยืนยันค่ะ ในส่วนของการเบิกยานะคะ จะสามารถลบและแก้ไขได้นะคะ เมื่อเราทำการเบิกเรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการรับยานะคะ คลิกเลือกยาที่เราจะรับนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นข้อมูลของการที่เราทำเรื่องเบิกไว้นะคะ เลือกวันผลิตของยาค่ะ เลือกวันหมดอายุค่ะ ทำการบันทึกข้อมูลค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดของการรับยานะคะ เมื่อเราทำการเบิกและรับยาเรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการจ่ายยาค่ะ ซึ่งการจ่ายยาจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ 1 จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ 2 จ่ายให้กับผู้ป่วยนะคะ เราจะทำการจ่ายยาให้กับผู้ป่วยนะคะ คลิกค้นหาชื่อผู้ป่วยกันก่อนนะคะ จากนั้นคลิกสร้างเพื่อทำการสร้างใบจ่ายยานะคะ คลิกเลือกยาที่เราต้องการจ่ายให้กับผู้ป่วยนะคะ กรอกจำนวนที่เราต้องการจ่ายค่ะ ทำการบันทึกข้อมูลค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดของการจ่ายยาให้กับผู้ป่วยนะคะ ซึ่งสามารถลบและแก้ไขได้ค่ะ ในส่วนของการจัดการข้อมูลเวชภัณฑ์นะคะ ประกอบด้วยข้อมูลเวชภัณฑ์ ข้อมูลการรับเวชภัณฑ์ ข้อมูลการเบิกเวชภัณฑ์ และข้อมูลการจ่ายเวชภัณฑ์ ซึ่งแบ่งออกเป็น2ส่วนเช่นกัน 1 จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ 2 จ่ายให้กับผู้ป่วยนะคะ ในการทำงานจะมีลักษณะคล้ายกับการจัดการข้อมูลยานะคะ เมื่อเราจัดการข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของรายงาน รายงานประกอบด้วยรายงานผู้ป่วย รายงานวันหมดอายุของยาและเวชภัณฑ์ รายงานข้อมูลยาประกอบด้วยรายงานข้อมูลยา รายงานข้อมูลสต็อกยา รายงานข้อมูลการรับยา ซึ่งสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดในการรับยาได้นะคะ รายงานข้อมูลการเบิกยา รายงานข้อมูลการจ่ายยา แบ่งออกเป็น 3 ส่วน 1. รายงานการจ่ายยาเป็นรายบุคคล รายงานการจ่ายยาเป็นรายวัน หากต้องการทราบรายละเอียดของการจ่ายยาในแต่ละวัน เราต้องทำการค้นหาวันที่ก่อนนะคะ เมื่อค้นหาวันที่เรียบร้อย เราจะสามารถดูรายละเอียดของการจ่ายยาได้นะคะ รายงานการจ่ายยาเป็นรายเดือน ก่อนอื่นเราต้องทำการค้นหาเดือนที่เราต้องการทราบก่อนนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นรายงานการจ่ายยาประจำเดือนมีนาค่ะ และรายงานข้อมูลเวชภัณฑ์ประกอบด้วยรายงานข้อมูลเวชภัณฑ์ รายงานสต็อกเวชภัณฑ์ รายงานการรับเวชภัณฑ์ รายงานการเบิกเวชภัณฑ์ รายงานการจ่ายเวชภัณฑ์ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนเช่นกันนะคะ ก็คือ รายงานการจ่ายรายบุคคล รายงานการจ่ายรายวัน และรายงานการจ่ายรายเดือนค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ